สวัสดีครับ ผมพีรพงษ์หลังภูเต้ครับ ชีวิตผมนั้นได้ทำอะไรมากมายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ มนุษย์เงินเดือน แล้วก็อีกหลาย ๆ อาชีพครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที จนมาได้แนวคิดที่ว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน จากแนวคิดนี้เองครับทำให้ผมมีทุกวันนี้ วันนี้ผมมีนิทานเรื่องนึงที่อยากมาเล่าให้กับทุกคนฟัง มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนก็ได้นะครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าการตั้งโจทย์ชีวิตครับ เชื่อไหมครับว่าคนมากกว่า 95% ยังไม่รวยและประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือตั้งโจทย์ชีวิตผิดครับ เหมือนติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็ผิดตามไปด้วย คนส่วนใหญ่ก็เช่นกัน เขาไม่เคยรู้ตัวว่าเขากำลังตั้งโจทย์ชีวิตผิด บางคนตั้งแต่วัยรุ่นเมื่อเรียนจบเฝ้าแต่ถามตัวเองเกี่ยวกับการหางานหาเงินว่า เราจะทำงานที่ไหนดี เราจะทำงานอะไรดี พอเราตั้งโจทย์ในการหาเงินแบบนี้ครับคำตอบที่ได้ส่วนมากก็คือ งานที่เราถนัด งานที่เราเรียนมา หรือไม่กับงานที่คุ้นเคย งานสบายๆ งานที่ชอบ งานใกล้บ้าน หนักกว่านั้นก็คือ งานอะไรก็ได้ครับ ที่เขารับเราเป็นที่แรก เพราะกลัวว่าที่อื่นที่สมัครไปจะไม่รับ มีอะไรก็เลยต้องคว้าไว้ก่อนครับ พอทำงานไปประมาณ 1-2 ปี จึงเริ่มบ่นเบื่องาน สาเหตุก็เพราะ อยากมีรายได้ที่เยอะกว่านี้ คิดว่าความสามารถมากกว่าเงินที่ได้ หรือเห็นการปรับเงินเดือนแค่ไม่กี่ร้อยบาท อยากมีเวลาที่ว่างกว่านี้ รู้สึกชีวิตขาดอิสรภาพ เบื่อเหลือเกินกับการตอกบัตร เบื่อต้องทำตามคำสั่งคนอื่น เบื่อหัวหน้างาน หรือไม่กระทั่งถูกทุกข้อที่กล่าวมาเลย จึงวนเข้าสู่โหมดเปลี่ยนงาน แล้วก็วนกลับไปคิดเรื่องเดิม คือเรื่องเราจะทำงานที่ไหนดี คำตอบจะไปไหนพ้น ก็วนกลับมาที่เดิมก็คือ งานที่เราถนัด งานคุ้นเคย พอทำไปประมาณ 2-3 ปี เรื่องเดิมที่เคยเบื่อ ก็จะวนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง วนเวียนอย่างนี้นะครับ กลายเป็นวัฏจักรมนุษย์เงินเดือน จนล่วงเลยไปถึงวัยเกษียณ ผมไม่ได้บอกครับว่าชีวิตแบบนี้มันแย่มาก แต่ผมกำลังจะบอกว่าต้องตั้งโจทย์ชีวิตแบบไหนถึงจะเป็นโจทย์ชีวิตที่ถูก ผู้ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากเขาไม่มองวิธีการก่อนครับ แต่เขามองไกลไปถึงผลลัพธ์ก่อน แล้วค่อยหาวิธีการที่จะไปถึง ดังนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่ดีกว่าครับ แทนที่จะถามตัวเราเองว่าเราจะทำงานที่ไหนดี อีก 3-5 ปีข้างหน้า เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากมีอะไรบ้างจะดีกว่าไหมครับ บางคนยังกลัวแม้แต่จะคิดว่าเราเลือกแบบนั้นได้ด้วยเหรอ นั่นแสดงว่าคุณกำลังยอมจำนนต่อชะตากรรมของตัวเองครับ เอาใหม่ครับ ต่อไปนี้ก่อนหางาน ทุกคนควรตั้งโจทย์ชีวิตตัวเองว่าในอีก 3-5 ปีข้างหน้า เราอยากมีรายได้เท่าไหร่ มีชีวิตแบบไหน มีรถแบบไหน มีบ้านแบบไหน อยากไปท่องเที่ยวประเทศใดบ้าง จากนั้นก็มานั่ง list เลยว่าอาชีพแบบไหนที่จะทำให้เราได้อย่างที่เราต้องการครับ ถ้าให้ไม่ได้อย่าไปเสียเวลามันเลยครับ เพราะคุณเห็นผลลัพธ์จากการที่คุณทำเมื่อหลายปีก่อนอยู่แล้ว รู้ได้เลยว่าอนาคตต่อจากนี้มันก็ไม่ให้ผลลัพธ์ต่างไปอย่างแน่นอนครับ เรามาลองคิดดูเล่นๆนะครับ คนหนึ่งคนเงินเดือน 12,000 บาท คุณว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้าจะมีรายได้ 1-2 แสนบาท ถ้าเขายังคงทำงานที่เดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม บางทีหัวหน้าเขาที่ทำมาหลายสิบปี ยังทำไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือผลจากการตั้งโจทย์ผิดคำตอบไม่มีวันถูก แต่ถ้าตั้งโจทย์ถูกคำตอบไม่มีวันผิดครับ นี่แหละครับจากแนวคิดเล็กๆ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เหมือนกับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ทิศทางนั้นสำคัญกว่าความเร็วครับ ไม่น่าเชื่อครับ จากมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งกลับกลายมาเป็นผู้บริหารของบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ได้ บริษัทนี้ชื่อว่า Happy MPM
จากปี 2542 บริษัท Happy MPM จำกัด ได้ก่อตั้งขึ้น โดยมีคุณสุกิจ สัตย์เพลิดพราย เป็นประธานและกรรมการผู้จัดการ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะนำสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ ตลอดจนเจตนารมณ์ที่จะนำธุรกิจอิสระมาสู่คนไทย
โลโก้ หรือสัญลักษณ์ของบริษัทมีสิ่งสำคัญอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน สิ่งแรกก็คือคำว่า Happy MPM Happy คือความสุข MPM คือแผน Multi-Purpose เป็นแผนที่ ให้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบ ส่วนที่ 2 พญาสิงห์หมายถึงการทำงาน ที่เป็น Passive Income ดั่งพญาสิงห์ที่ไม่ต้องออกไปล่าเหยื่อเอง เราใช้หลักการนี้ในการสร้างผู้นำของ Happy MPM ครับ ในส่วนที่ 3 เพชรของเราก็คือเซอร์นิติน เป็นเพชรที่ผู้นำสามารถที่จะไปช่วยคนอื่นๆให้พ้นทุกข์
ด้วยเจตนารมณ์ที่ว่าการสร้างธุรกิจผนวกกับแนวความคิดที่ทันสมัย จึงทำให้ Happy MPM เป็นธุรกิจเครือข่ายชั้นนำของประเทศ และกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำธุรกิจเครือข่ายของประเทศไทย โดยมีสาขาและจุดจำหน่ายสินค้าตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วทั้งประเทศ และสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ ตลอดเวลาที่ Happy MPM มุ่งมั่นที่จะสร้างเครือข่ายธุรกิจโดยการคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ปัจจุบัน Happy MPM มีผลิตภัณฑ์หลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ซีเรียน กลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับครอบครัว กลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับยานยนต์ Happy Alpha Tech กลุ่มผลิตภัณฑ์เซอร์นิติน จากความทุ่มเทตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาทำให้บริษัท Happy MPM จำกัด ได้การรับรางวัลจากหลากสถาบัน
ผมต้องการสร้างเศรษฐี ให้ครบ1 ล้านคนครับ
ความสำเร็จในวันนี้ ธุรกิจเครือข่ายสำหรับคนไทยได้มีนักธุรกิจอิสระจำนวนหลายแสนคนทั่วประเทศ เราขอสัญญาว่าเราจะทุ่มเทฝีมือและแรงใจเพื่อให้ธุรกิจเครือข่าย Happy MPM เป็นธุรกิจเครือข่ายที่ทุกคนสัมผัสได้ การกล่าวขานจากปากต่อปากด้วยความภาคภูมิใจตลอดไป Happy MPM โลกธุรกิจอิสระที่ทุกคนสัมผัสได้